อ๋อสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับโปร เอ็ม ไนน์ Ninja Gaiden Sigma ใน part ที่ สิบสาม กันแล้วนะครับผม มา chapter ที่ สิบสาม ครับผม เส้นทางสู่ซาคาน มันคืออะไร ไปดูกัน chapter ที่ สิบสาม เส้นทางสู่ซาคาน เราออกไปจากทางระบายน้ำอุโมงค์ระบายน้ำเลยนะ ปึ๊บ ขอยาออกในแผนที่เฉยเลย เราต้อง ออกไปทาง ซ้ายจะเป็นทางตันว่ะ ต้องอ้อมว่ะเหมือนต้องอ้อมนะ เดี๋ยวลองดู โอ้ยยาของดี มันเต็มกี่อันวะเต็มห้าอันนี่ว่ะงั้นเก็บได้อีกอันหนึ่ง ต้องลงน้ำเหมือนนี่อ่ะ โอ้ยมีปลาด้วย เราจะเข้าประตูทันปะวะหรือต้องปราบวะ ปราบก่อนปะ มีมีเส้นเชือกตรงนี้โหนเหรอ อ๋อเราโหนมา ต้องปราบปลากันเหรอ เออโอ้มีนี่เหรอ หายหลบทีรอเลยนะ ขนาดน้ำดีกว่า โอ้โดนจับ ฟันมันฟันมัน ฟันมัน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 เอามัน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  โอ้ไม่ได้ ไปจังวะ ออกขึ้นมาก่อนแล้วค่อยดันมาตรงนี้โอเค ปราบเพราะว่ามันเอิดโดดพวกนี้สู้ไม่ได้รีบไปดีกว่า เฮ้ย รีบไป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  ไปรีบไปรีบไปรีบไป โอ้ยโดน มึงว่ายน้ำยังไงวะริวมึงนี่โอ้โหว่ายน้ำยากมากการว่ายน้ำเนี่ย ขึ้นไปสิวะ โอ้ยว่ายน้ำ บังคับมึงเหี้ยมากบอกเลยการว่ายน้ำเนี่ย เสียยาไปสองงานเฉยเลย โอ้โหการบังคับมึงระยำมากรู้สึกจะให้ อะปืนยิงหอกว่ะ น่าจะได้ใช้ละ ได้เครื่องประดับอะไรหนึ่งชิ้น เครื่องประดับหนึ่งชิ้นที่ว่าคืออะไร ปืน อ่ะใช้ในน้ำได้ อ๋อให้ยิงในน้ำเหรอฮะลองดู แล้วก็เครื่องประดับ แบตเตอรี่ สีเขียวที่เราได้มา ชาร์จ ultimate อ๋อ คือชาร์จไวขึ้น เครื่องป้องกัน ขึ้นก่อน อ่ะแต่ที่ save พอดี หายแล้ว ระเบิดเลย อืม เอาให้หมดเลย ตาน้ำ มา โอ้โดนจับแล้ว อืมอืมอืม เป็นเลยคืนด้วยเว้ย สวย ได้กี่ลูกแล้ววะเนี่ย น่าจะยังไม่ถึงเก้าลูกนะ เหมือนเพิ่งได้ ห้าลูกแล้วมั้ง ห้าลูกไข่สี่ลูก ตรงนี้เคลียร์ save ก่อน ทางขวาเนี่ยเหรอ ดำน้ำยากจังวะ หาทางขึ้นก่อนหาทางขึ้นก่อน โอ้โดนโดนจับโอ้ยมีตัวนี้ด้วยเหรอ ตอนนั้นมีอะไรอ่ะ มาเก็บ ขึ้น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  วิ่ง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  โอเคขึ้นมาบนก่อนมันมีพรายน้ำนั่นไงมันยืนอยู่นั่นน่ะ มันยิงได้นี่หว่าเรามียิงยิงในน้ำ เข้าประตูเลยแล้วกัน อ่าต้องป่านั่นก่อนเหรอ ไม่เลยมันยิงไงวะ ต้องลงในน้ำก่อนนะ นี่ไงยิงได้ ลงมา ยิงยิง ลงมา ยิงยิง นั่นมันอยู่เหนือน้ำเหรอมันไม่ลงเหรอวะ อย่างเงี้ย มันจะลงมาไหมเนี่ย ต้องฟันมันอย่างเดียวเลยเหรอวะ ทำไงสู้มันไงวะ โดนแล้วมึงโดนแล้วมึงขึ้นมาข้างบนมึงโดนแล้ว ตายแล้วใช่ไหม หมดยังวะ แสดงว่าสัญลักษณ์นี่ต้องอยู่ข้างล่างอ่ะ อ๋อสีเหลืองแน่ๆเลยต้องดำน้ำไป เนี่ย อะไรวะ ต้องยกรอบขึ้นมาก่อนนะ โอ้ข้างบนมีโอ้โห ไล่คายหมดแต่แต่ไก่พวกนี้หมดก่อน แล้วก็ มาตรงลอกเรือ โอ๊ยกดผิด เปิดทางข้างล่าง อ่า แล้วก็ลงไปเก็บ ออกซิเจนว่ะ หายใจในน้ำได้แล้วใช่ไหมตอนนี้ โอเคงั้นก็ดี ขึ้นมาข้างบน โอเคทีนี้เราก็สู้ในน้ำได้สบายแล้วสิ โอ้ว่ายน้ำยากมาก เปิดหีบนี้ป่าวะ อ่าได้แล้วกุญแจ โอเคต้องลงไป มีตัวอะไรรอต้อนรับกูอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยบังคับยากจังวะ เบื่อมากเกมนี้ โอ้โหกดลงกดลง งี้ดำได้อิสระเลยทีนี้ เอาเปลี่ยนเป็นปืนยิงปลาก่อนเพราะกลับไปอาจจะเจอปลาอีกก็ได้ ไป กลับไปที่ประตู กดผิดโอเคไป เดี๋ยวกันนะ แล้วมันเห็นกล่องสมบัติใช่จริงด้วยไปไงวะ มันอยู่ฝั่งนี่อ่ะ หรือมีทางเข้าตรงนี้วะ ไอ้เราดำน้ำสบายเลยตอนนี้ นี่เหรอนี่ไงเฮ้เราสายตาดี หน้าตาก็ดี โอ้ยของดีดีนะที่มา มันจะมีกล่องหนึ่งว่า เอ้ยเหมือนมันจะพาเราไปอีกฝั่งหนึ่งของที่นี่ไงก็ไม่รู้ ทำไมฟาดตรงแล้ววะ แล้วประตูเมื่อกี้นี่พาเราไปไหนวะ อ๋อโอเคไม่เป็นไรแค่ลงมาเอาของเฉย โอ้โหของดี เราควรจะไป save ก่อนไหมน่าจะไป save ก่อนนะ ไม่กลับมาเว้ย ไขประตูมาแล้ว โอ้โห กั้นอย่างนี้โอ้โหนี่คือทางที่เราต้องลงไปต่อ โอ้โหมึงได้วะ เก็บให้มาก่อน อืม โดน โดน ไล่ฟันต่อ แล้วเหรอโอเค เมื่อกี้มันปิดทางกั้นอะไรของเราอะ โอเคตัดฉาก โอ้โหนี่ดำน้ำยาวๆอุ้ย ตัวอะไรวะบอสเหรอ โอ้โหลึกมาก เราต้อง ตรงไปเรื่อยๆเลย เป็น โบราณสถานที่จมอยู่ใต้น้ำ โอ้โหลึกลึกลึกจัดลึกจัดจัด ลึกมากเลยไปไหนต่อวันนี้ คงไม่พลาดไอเทมอะไรไปหรอกนะแต่ช่างมันถ้าพลาดก็พลาดเถอะขี้เกียจสำรวจ นี้มีอะไรให้สำรวจ ไม่ได้ โหลดอะไรอะโหลดผีปะเนี่ย อ๋อถ้ำเดิมเราวะเออถ้ำเราที่เราเคยมานี่หว่า แต่ทีนี้น้ำมันท่วมไงเออ มีอะไรซ่อนไหมไม่มีนะ ตรงนี้ ทางที่เราอ๋อทางที่มันเคยปิดไงเราไปไม่ได้ หึเสียงอะไร มันได้ยินเสียงอะไรแถวนี้ ยิงให้หมด ยิงให้หมดครับผม รีบเก็บเงินก่อน ยิง ยิง ยิงให้หมด เก็บเงิน เก็บให้หมดเก็บให้หมดเรียบร้อย ขอเลือดหน่อยดิ มีแต่เงินวะ อ่าตรงนี้มีซื้อของด้วยเสร็จโจร โอ้เงินเป็นหมื่นเลย อันนี้อัปเกรดอาวุธได้ ซื้อยาก่อนน่าจะสำคัญกว่า พอไหมเนี่ยสามพัน ซื้อติดไว้ก่อน โอเคจากตรงนี้ก็ ไปทางช่องระบายน้ำเล็กไปจนสุดทาง โอเคช่องนี้ ลงไป โอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่มมองไม่เห็นมองยากมาก ทางมันจะยาวแรงหนาเนี่ย สุดทางอ่ะโอเคขึ้นผิวน้ำแล้ว อ่ะเจอที่เซฟอีกหนึ่งอัน แสดงว่าใกล้จะถึงบอสแล้วหรือเปล่าเนี่ยอ๋อตรงนี้ไงที่เรายังเคยขึ้นไปไม่ได้ตอนนี้ขึ้นได้แล้วนี่ใช่ไหม อะไรได้ป่ะ อ่า พากูไปไหนเนี่ย เฮ้ยบอสปะเนี่ย ตัวอะไรอะรอบนี้ โอ้โหอยู่ที่ไหนวะเนี่ยมิติอะไรวะ อันแน่ ตัวอะไรว่ามา เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ อลีเก่าโอ้ยจับลาเจียวไป เดี๋ยวเวลาล้างแค้น โอ้โหคราวที่แล้วเราแพ้มันนะตอน stage สอง
黒竜丸を守れなんだあの小僧。
แกเป็นผู้ปกป้องที่ล้มเหลวแล้วนะเจ้ามังกร โอ้โห
まだ死に足りぬと見え。
แกต้องผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง อันนี้น่าจะไม่ได้ผลแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกัน เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนอาวุธเป็นชูริเคนก็ยังดีมั้ง ลบเราจับ โอ้มีท่าจับด้วยอืม โอ้ ลบ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ลบ ลบโอ้หลบหลบไม่ได้ โอ้โหท่านี้น่าเกลียดมาก โอ้ยท่านี้ต้องกระโดด ลบ โอ้โห ลบ เฮ้ย ลบ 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 เฮ้ยเอาเว้ย ลบไม่ได้ ลบโอ้เราจับเยอะไม่เอ้ยจับจับจังจังเลย โดนแรกโดนแรก โดน ลบ โอ้โหมันสวนมันสวนมันสวน ลบ อืม โอ้ใช้ท่านี้รวยๆเหรอ ลบ โดดอ่า ลบ อุ้ยโดน เอาสิวะ อืมให้แรง โอ้โห อืม หลบผู้โดนจับ อืม หลบไงวะท่านี้ โดน อืมโดนได้ไงวะ หลบอย่างเงี้ยมันจะจับเงี้ย หลบ โดน เยอะ วะ วะ อืมมาดิ โดนโดนโดน โดด เฮ้ยไม่โดน โดด ลบอีกแล้ว มาดิวะ ลบ วะ โดด โดดไม่ได้เหรอท่านี้ โดน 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 มึงโดน เก๋านักเหรอ
黒竜丸はどこだ。
ここにはない。
มังกรดำอยู่ที่ไหน
神聖皇帝の身元よ。
อยู่ที่อาจารย์ของเจ้า
お主たち竜の一族の血は我ら魔人と変わらん。
ข้าเคยเห็นมันมันแตกต่างกับเจ้า
血塗られし古代神の流れを汲む地底の変族
แต่พลังมังกรนั้นคล้ายเป็นตัวตนของเจ้าที่แท้จริง
にして、神聖皇帝の御ためにこそ、
แกควรจะรู้ไว้ว่า
はべり立てまつる
ที่จริงแล้วแกควรจะอยู่ข้างจักรพรรดิของเราจักรวรรดิ
のみ。我が怨念は不滅。怨念をもちて
ความ
アルマに地獄の覚醒をばもたらさ
อาคติของข้าถูกโค่นเจ้าลง แล้วก็จะมีบางอย่างตื่นขึ้น
ん。女、妹がさぞや惜しかろう。
มัวแต่บูมัวแต่ดูนมลาเชล ตกลงมันมันหนีไปได้เหรอ
覚醒。
Friend is awakening มันฟื้นขึ้นมาแล้ว มันคืออะไรวะ โอเคครับผม อ่ะ จบแล้วครับสำหรับ chapter ที่สิบสามนะ แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันยังมันหนีไปนะ มันเราอาจจะได้เจอกับมันอีกโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วไม่ต้องกด subscribe ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามตอนต่อไปและผลงานอื่นในช่อง mlunatic ด้วยกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วกันใหม่กับ ninjagaiden Sigma ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ